จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอบหาทาง หาหนทาง จะวิ่งจะเดินจะพักเอาแรง จะขาวจะดำเหลืองแดงก็ตามแต่หัวใจ แต่อย่าหยุดฝัน จะมีใครมองว่าไม่เจียมก็ไม่เห็นเป็นไร จะมีใครมองว่าไม่ใช่ ก็ไม่แคร์ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะไม่มีวันหยุดฝันสักวัน จะไม่มีวันหยุดฝันสักคืน จะตื่นอยู่กับฝัน
คุณผู้ชมคะวันนี้ไอซ์และพี่จอยพากันมา WOW ที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศแบบชิลๆนั่งเล่นสบายๆสไตล์เราสองคนพี่จอย
ต้องไม่แนะนำคุณผู้ชมหน่อยเหรอคะว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ไหนเอ่ย
อ้าวอย่างนี้เห็นไหมคะ บ้านหลังใหม่ของพวกเราค่ะพี่จอย
สวยมากมายไก่กองค่ะ แต่วันนี้พี่ไอ้แนะบอกจอยก่อนนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยพี่ไอ้มีโปรแกรมทริปดีๆทริปพิเศษพิเศษเนี่ยพาพี่จอยไปเที่ยวไหนบ้าง
อ้าวดูจากการนั่งแบบสบายๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบอะไร WOW เฉพาะกิจที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะพี่จอยใบแค่นี้แล้วกันนะคะ
แบบ ไปแบบชิลๆ chill out นั่งเล่น
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องค่ะใช่
อะไรประมาณนั้น อุ๊ยอย่างนี้ เป็นกลางวันกลางคืนกันแน่ที่พาพี่จอยไปเที่ยว
เอาก็ต้องกลางคืนสิคะ แสงสีเสียงอย่างนี้พี่จอย
แม่เจ้า ถ้าไปกลางคืนขนาดนี้เนี่ย สงสัยจะต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนิดนึง
เปลี่ยนชุดค่ะค่ะ ขอแบบจัดเต็มๆค่ะพี่จอย
เพราะว่า ใช่ไหมเพราะว่าพี่จอยต้องบอกนิดนึงว่าเวลาพี่จอยออกงานกลางคืนหรือว่าสู่วงการบันเทิงไทยเนี่ย ต้องแบบเปรี้ยวจี๊ดหวานจ๋านิดนึง
ต้องงาม
เพราะว่า
อลังการฟูฟ่องเลยใช่ไหมคะ
ถูกกลัวจะขายไม่ออกชั่วโมงนี้ขายไม่ได้แล้ว
โอเค
<laughs> ไปขายกันตามงานนี่แหละค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาติดตามค่ะว่าเราจะไป WOW กันที่ไหน ดีไหมคะพี่จอย
ใช่ แน่นอนค่ะ เราจะไม่ยอมเผยไต๋ตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะว่า ที่ไหนอะไรยังไง ไปพบกับใครแถวเกษตรนวมินทร์ต้องตามไปดูแต่ตอนนี้พี่จอยกับพี่ไอซ์ขอตัวไปแต่งสวยพร้อมออกงานก่อนละกันนะคะ
ใช่ใช่
ว้าว
ว้าวค่ะ
ชุดไหนดีพี่ไอซ์
ชุดนี้แลดูสว่างไปนะพี่จอยลองบวกไหม
วันที่สำคัญคือวันที่ฉันเข้าใจ ใจที่ไม่ท้อ พอจะทานไว้ มันก็ไม่
เราพาท่านผู้ชมนะคะมาทริปพิเศษนะคะมาทริปว้าวที่ร้าน
ที่นี่ค่ะ
Parking Toy นะคะกับวงเรียกว่า จะบอกว่าเป็นมันสมองนะคะระดับเมืองไทยเลยก็ว่าได้ที่พี่จอยกับพี่ไอซ์เนี่ยจะพามารู้จักกันแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันนั้นพี่ไอซ์
ที่สุด ยังไงคะพี่จอย
บรรยากาศร้านสวยมากอ่ะ
ดูแสงไฟระยิบระยับจากดูโคมไฟสวยงามมากพี่จอย
แต่ว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง
ยังไงเอ่ย อีกแล้วเหรอคะมาที่ไหนเฉพาะกิจยังไง special ไงพี่จอยยังจะแบบ ได้ยินเสียงท้องร้องแล้วค่ะ
นิ ดนึงก็คือขอไปหาอะไรแบบว่าย้อมใจนิดนึงนะคะก่อนจะไปพบกับ ระดับคนว่าในวงการชื่อดังของเมืองไทยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่จอยกับพี่ไอซ์เนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับใครที่ไหนยังไงและเขาเป็นอะไรยังไง ขอพี่จอยไปว้าวอ่ะขอไปกินแป๊บหนึ่งนะคะไปดีกว่าพี่ไอซ์ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวกลับมาติดตามดีกว่าคุณผู้ชมว่าที่พี่จอยบอกว่าว้าวจะว้าวกันขนาดไหนขอตัวกันนะคะ
ไม่มีวันหยุดวันสักวัน จะไม่ ประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอบหาทาง หาหนทาง จะวิ่ง
สวัสดีครับ ผมเป๋ากมลศักดิ์สุนทานนท์ครับ ปัจจุบันนี้เป็น Lyric Producer อยู่ที่ GMM Grammy นะครับ
หัวใจ แต่อย่าหยุดฝัน จะมีใครมองว่าไม่เจียมก็ไม่เห็นเป็นไร
ช่วงหลังๆนี้พวกเราอาจจะรู้จักกันก็อาจจะมีเพลง
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยาก ได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
คือที่มาของวงนั่งเล่นก็คือว่าพวกเราเนี่ยนะครับปกติเนี่ย ก็อยู่ในทีม production ทีมเดียวกันอยู่แล้วที่ GMM Grammy แล้วก็ เที่ยวด้วยกัน ทานข้าวด้วยกัน ดื่มด้วยกันเมาด้วยกันนอนด้วยกันแล้วคบกันมา 20-30 ปี ก่อนหน้านี้เมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยบางคนก็เล่นดนตรีอาชีพกันมา ก็เป็นเพื่อนกันมาเจอกันในวงการเคยเล่นวงเดียวกันมั่งก็มีอยู่คนละวงก็มีแต่ตอนหลังพอได้กันมาทำงานร่วมกันในแกรมมี่อยู่ในทีมเดียวกันมาเป็น10 ปีเนี่ยก็เริ่ม สนิทสนมใกล้ชิดกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ หลังจากที่เราอยู่ในวงการใน Music Company มานานๆเนี่ยครับมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า วันนี้เราเริ่มเข้าใจเพลงเข้าใจวงการเพลงเนี่ยใหม่ มากกว่าสมัยที่เราเล่นดนตรีด้วยกันมันจริงๆมันมีเรื่องของ จิตใจมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องของความเข้าใจร่วมกันจริงๆไม่ต้องเก่งก็ได้ครับแต่ขอให้มีหัวใจร่วมกัน เราก็มีความสุขที่จะเล่นดนตรี ด้วยกันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่มาทำวงนั่งเล่นแล้วก็พวกเราก็จะแต่งเพลงใหม่ๆอยู่เรื่อยๆซึ่ง จะไม่ใช่เพลงที่ เกี่ยวกับเรื่องรักๆช้ำๆเหมือนอย่างที่เราแต่งเพลงพ็อป เพลงของพวกเราส่วนใหญ่ของวงนั่งเล่นและส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประเภทที่ บางคนก็บอกว่า เพลงเราเนี่ยคล้ายๆเพลงเพื่อชีวิต แต่ผมคิดว่า ไม่ตรงซะทีเดียวเพราะว่าเราไม่ได้มี background เกี่ยวกับเพลงเพื่อชีวิตเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะบอกว่า เพลงของวงนั่งเล่นเป็นเพลงเพ่งชีวิตเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกว่า รู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมในฐานะตัวแทนของวงนั่งเล่นรู้สึกเป็นเกียรติที่วันนี้ได้มีโอกาสมาออกรายการของ Wow Amazing ครับ
จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ พี่อีกท่านดีกว่าค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ผมตู่ครับปิติลิ้มเจริญครับ
แต่อย่าหยุดฝัน จะมีใครมองว่าไม่จริง
อันนี้อยากถามพี่ตู่นิดนึงอะค่ะ ตอนนี้ค่ะ หลักๆ แล้วที่นอกจากแบบมาชิลๆกับพี่ๆเขาในการสร้างวงนั่งเล่นขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วพี่ตู่ทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็ยังเขียนเพลงอยู่เหมือนเดิมครับ
ก็ยังเขียนเพลงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วอย่างผลงานของพี่ตู่เองที่ตอนนี้เนี่ยที่มีเขียนไปแบบว่า พอเอ่ยชื่อปุ๊บเนี่ยแฟนๆแบบรู้จักเลยนี่มีเพลงอะไรบ้างคะพี่
จากเป๊ะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี ที่เขียนมานานเหมือนกันนะเอาสมมติว่าอย่างสมมติว่า
เอาแบบที่จำได้แล้วกันเนาะ
อย่ายอมแพ้ดาวประดับฟ้าใจกันพวกนะฮะ
เป็นดาวประดับฟ้า รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ
ก็คือเอ่ยชื่อทุกคนก็น่าจะรู้จักนะคะ
ก็เยอะ
แล้วอย่างนี้เหตุผลในการมารวมตัวกับวงนั่งเล่นของพี่ตู่เนี่ยตัดสินใจยังไงถึงมารวมวงกับพี่ๆเขาอะคะพี่
ใช่
คือเหมือนก็คงเหมือนกับที่พี่เป๋าบอกนะครับก็ เจอกันก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไหนๆเที่ยวแล้วก็เที่ยวด้วยกันกินด้วยกันทำงานด้วยกันก็กลับมาเล่นดนตรีกันสนุกสนุกตอนแรกคิดอย่างนั้นนะ
<laughs> ใช่ไหม คิดอย่างนั้นแต่ตอนนี้คือ
ครับ ก็ยังสนุกอยู่ก็เอาสนุกครับ
ก็ยังสนุกอยู่
รักจนหมดใจที่มี ไม่มีปิดบัง อย่ามาถาม ว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวัง เจ็บช้ำมากี่หนกัน
ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี
สวัสดีค่รับ
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่เคยสนใจเลยไม่มาเคล้าคลอ หรือจะรอให้ตายจากกัน
ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง
ท่านผู้ชมคะเคยได้ยินไหมคะเพลงนี้ ถ้าแบบมันนานมากแต่ว่าไม่มีใครที่ร้องไม่ได้ วันนี้เราพามาเจอเจ้าของเพลงตัวจริงเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์แนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักนิดนึง
อาจารย์ ก็พี่ชื่อพลเทพสุวรรณบุญครับ
จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอบหาทาง
อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงวงนั่งเล่นนิดนึงอะค่ะ ในส่วนของที่มาของตรงนี้เนี่ยว่าเป็นยังไงมายังไงถึงมาจัดตั้งวงนี้ขึ้นได้คะอาจารย์
คือพอเราทำงานมานานๆสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็บางทีมันรู้สึกเบื่
อืม
อที่ทำแต่งเพลงปกติทั่วไป
อือฮึ
ทำงานเป็นระบบเป็นทีมอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้มันก็ พี่จะมีน้องๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันแล้วก็เที่ยวด้วยกัน
อือฮึ
เวลาที่เราไปไหนเราก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละ
อืม
ก็เลยคิดว่าว่างๆมันกลับมาเป็น เล่นดนตรีดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้พี่เล่นดนตรีเมื่อสมัยสัก 30 ปีที่แล้ว
อือฮึ
จริงๆมันเริ่มมาจากตรงนี้อย่างเดียวเลย
ความสุข
คือ ความสุขในการเล่นดนตรีกับเพื่อนๆน้องๆ
มาจากหัวใจ
แล้ว ก็เนี่ยฮะก็ฝากน้องๆว่าใครสนใจก็ลองเข้าไปใน Facebook ดู
อือฮึ
แล้วก็จะได้เห็นความคืบหน้าว่าเราทำอะไรกันไปบ้าง
ของ Nanglen Band อ่าฮะ
ฮะ
ได้ค่ะถ้าไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่แบบมาแชร์แบบว่าให้เพื่อนๆฟังขอบคุณนะคะอาจารย์
ยินดีครับยินดียินดี
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่จอยอยากจะมาแนะนำนะคะ อีกหนึ่งคนนะคะหนึ่งในสมาชิกของวงนั่งเล่นนะคะช่วยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะว่า ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ชื่อเกริกศักดิ์ ยุวหงส์ครับ เป็นเล่น
อ่า
percussion ในวงนั่งเล่น
อือฮึ
โทษนะคะแล้วคุณอาบอกอดีต ผลงานที่ผ่านมาได้ไหมคะว่าเพลงดังๆหรืออะไรที่ผ่านมาค่ะมีอะไรบ้าง
ก็
จากกันไป เราเข้าใจกันดี จะไม่มีน้ำตา
ที่เกิดว่ามารวมตัวกันของวงนั่งเล่นเนี่ย
อ๋อ
คือมาเกิดไอเดียหรือว่าอะไรขึ้นมาถึงได้มีการรวมตัวกับวงนี้ขึ้นมาคะอาจารย์
จุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นของมัน
คือหลังจากที่เรา อยู่เบื้องหลังกันมานานแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ทำเบื้องหลังกันมาเสร็จแล้วก็ มาอยู่มาวันหนึ่งเราก็มาร่วมกวนเที่ยวกัน
อือฮึ
แล้วก็มานั่งคุยกันเรา มาทำกิจกรรมร่วมกันสักอย่างดีกว่าหมายถึงว่า
อือฮึ
แต่ละคนก็มีแบบศักยภาพในการแต่งเพลงแล้ว
ทางด้านดนตรีมาค่อนข้างเยอะ
เรามาสร้างผลงานสักชิ้นหนึ่งดีกว่าแบบให้รุ่นน้องๆรุ่นหลานๆได้แบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ก็มีเพลงอยากจะมีเธอที่ร้องอยู่ในวง
อือฮึ
แล้วนอกนั้นก็จะเป็น
เป็นเพลงใหม่ๆ
เพลงใหม่ๆที่ในวงแต่งขึ้นมา
แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะก็คือสำหรับวงนั่งเล่นเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่มีที่อื่นเล่นนอกจากวงนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรา
ไม่มีขายด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่แฟนคลับตัวจริงต้องเข้าไปดูใน YouTube เท่านั้น
<laughs>
ค่ะแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไป sound check
ใช่เดี๋ยวต้องไป sound check
ต้องซ้อมก่อนนิดนึงทุกครั้งที่มาเล่นเพลงที่
ใช่
ใช่
นี่
ใช่
วงนี้จะมีการ sound check ก่อนทุกครั้งเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อาจารย์เขา sound check ซ้อมกันก่อนดีกว่าไหมคะคุณผู้ชม
ได้
เรามาฟังอีกหนึ่งผลงานที่สุดยอดที่สุดอีกท่านนึงดีกว่านะคะ
อ่า
แนะนำก่อนเลยค่ะ
ฮะฮะผมชื่อเสกสิทธิ์นะครับฟูเกียรติสุข
ผ่านพ้นเดียวไม่นานก็จาง เดี๋ยวมันก็มีทางไป
แนะนำนิดนึงอะค่ะว่าที่ผ่านมาอดีตอะค่ะผลงานที่พี่แตนเคยสร้าง
ครับ
เกียรติประวัติแก่เมืองไทยไว้สร้างนักร้องขึ้นมาใครบ้าง
ฮะ ฮะฮะ ไม่ถึงกับสร้างนักร้องนะฮะเพราะว่าปกติผมไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ก็จะทำงานอยู่ในทีมของพี่ตุ่นพลเทพ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งก็มีที่ผ่านมาก็มีอย่างพวกกบทรงสิทธิ์ก็ปาฏิหาริย์ฮะ
อืม
บุอัญชลีก็จะมีเพลงมีเธอ พี่ปั่นก็จะเพลงอตุโกลาซองอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ที่คุณหู
ก็คือบอกว่าเอ่ยชื่อมาทุกเพลงก็คือไม่มีใครไม่รู้จัก
พี่แต้มชลัดไม่มีวาสนาคนไม่มีวาสนา
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย
ฉัน มันไม่มี วาสนา ขอเธอนั้นอย่ามาสนใจ ทิ้งฉันไว้คนเดียว เลี้ยวแลฉันทำไม ฉันมันไม่คู่ควรกับเธอ
แล้วปัจจุบันนี้ยัง ทำงานด้านอื่นไหมคะหรือว่าเฉพาะประจำอยู่ที่วงนั่งเล่นที่นี่
ฮะฮะตอนนี้เล่นนั่งเล่นอย่างเดียวเลยครับมีความสุขกับตรงนี้
ถ้าไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แตนมากนะเดี๋ยวเราจะปล่อยพี่แตนไป
ได้ครับได้ครับยินดีครับมา
เข้าไปประจำที่แล้ว
sound check ก่อน ได้ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพี่แตนก็ซ้อมกันค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับท่านนี้นะที่พี่จอยจะพามาแนะนำนะคะบอกได้เลยพี่เขาเป็นคนที่แต่งเพลงบอกว่าเป็นเพลงประจำตัวพี่จอยเลยดีกว่าอยากจีบจีบได้แฟนไม่รักประจำตัวมากโฟร์โมสนะคะเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันดีกว่าสวัสดีค่ะพี่เก่ง
โอ้ว้าว ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลางลาง ถึงแม้จะมองไม่เห็นทางก็ยัง
ศิลปินที่ ดังๆมีใครมั่งเอ่ย
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ช่วงเหงาหนักอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วง แค่ใครเลี้ยวแลแค่ใครต้องเลี้ยวแลเธอว่าแต่ ว่าไง
แล้วในส่วนของวงนั่งเล่นนะคะ ที่พี่มารวมตัวนี้มารวมกับ
มาจอยกับพวกอาจารย์แต่ละท่านได้ยังไง
อาจารย์หลาย ๆ คนได้ยังไงคะเนี่ย
ก็ เริ่มจากทำงานด้วยกันครับทำงานด้วยกันมาก่อน
อ๋อ
ก็อยู่ในทีมของพวกพี่ๆเขาอะไรเงี้ย
ก็คือเขียนเพลงมาด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับครับก็เป็นลูกน้องอยู่ในทีมมา
พี่เก่งนี่มาแจมกับวงนั่งเล่นได้นานหรือยังคะ
ตั้งแต่เริ่ม
นานแล้วครับนานตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มก็ 3 ปี
3 ปี
ครับ
แล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนเพลงหรือว่าคนที่ติดตาม
ถ้าอย่าง วงนั่งเล่น
ใช่
หรือติดตามพี่เก่งเองด้วย
อ่า
ใช่
ก็ ฝากเพลงก็แล้วกันครับอยากให้ทดลองฟังดูมันอาจจะแตกต่างจากเพลงในตลาดซึ่งก็อาจจะทำให้ได้อารมณ์ในการฟังที่แตกต่างไป
แบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้ก็ยังไงคุณผู้ชมก็ลองติดตามกันนะทั้งผลงานของวงนั่งเล่นแล้วก็ผลงานของพี่เก่งว่าต่อไปจะมีเพลงอะไรแต่งเพลงอะไรให้กับศิลปินดังๆได้ฟังอีกก็ติดตามกันนะคะ
เย้ <laughs> ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านดีกว่าค่ะแนะนำเลยดีกว่า
อิสระพงศ์ครับ ชื่อพี่พงศ์ก็ได้ครับชุมสายณอยุธยา
จะไม่มีวันหยุดวันสักวัน จะไม่มีวันหยุดวันสักคืน
ที่อาจารย์ทำอยู่ตอนนี้ค่ะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างอะคะตอนนี้
ก็ หลักๆก็ทำอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยก็มีเพลงมีงานไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ก็มีงานอะไรที่เขาให้ช่วยทำด้วยก็ทำกันไปงานไม่มีก็อยู่บ้านไปแล้วก็ซ้อมคิดผลงานนั่งเล่นไปเรื่อยๆ
ยังแต่งเพลงอยู่บ้าง
อะไรเลย ก็ผมตอนหลังๆไม่ค่อยได้แต่งแล้วผมจะไปตันตรงเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ก่อนผมเป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันแต่เก่าแก่
วงอะไรนะคะ
<laughs> ผมไม่ได้วงเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แต่ก่อนวงที่มีชื่อเสียงหน่อยก็ วงแบปติกวงพลอย เล่นให้แจ้เล่นให้แกนเอ็กเล่นให้อะไรเงี้ยก็ช่วยทำงานตรงนั้น
คุณผู้ชมน่าจะยังบางท่านน่าจะยังพอจำได้
แล้วก็ บางท่านยังมีอายุอยู่ยังมีอายุอยู่
แต่นี้อยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆแฟนเพลงทั้งแฟนของนั่งเล่นเองแล้วก็ในส่วนของ แฟนใหม่ๆที่เพิ่งรู้จักวงนั่งเล่นแล้วก็อยากที่จะติดตามผลงานต่อไปอะค่ะ
ตามทางด้านไหนมั่ง
ครับ คือเรานี่ เขาเรียกอะไรรวมกันเป็นเพื่อนๆรักชอบพอกันแล้วก็รักชอบดนตรีด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับก็อยากให้เด็กๆรุ่นหลัง ไม่รู้สิเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดช่วยสนับสนุนพวกเราหน่อยเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักดนตรีรุ่นหลังๆเพราะอย่างผมเนี่ยเกิดมาไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากเล่นดนตรีจนอายุจะ60อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็เคยอยากจะ อะไรเรียกว่าฝาก มีอะไรไว้ให้รุ่นหลังเป็นแบบอย่างหรือมีผลงานอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรให้เราช่วยได้ตามประสบการณ์หรือตามอะไรเนี่ยเรายินดีแล้วก็อยาก
ก็คือเหมือนกับว่าใครมีความฝันมาทางแนวนี้ก็คืออยาก
ได้ อยากให้เป็นคนอย่างนี้แล้วก็ให้แล้วมันจะบอกกำลังใจไว้ให้ว่า
ให้เป็นจริง
มันมี วิธีการมีทิศทางที่เรารักดนตรีแล้วเราน่าจะมีความสุขกับมันได้
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่แบบว่ามาฝากอะไรดีๆ กับพวกเราชาว WOW Amazing แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามวงนั่งเล่น แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านเนี่ยกับผลงานเพลงใหม่ ๆ ที่จะแต่งขึ้นเกิดจากวงนั่งเล่นเองเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลาเลยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาพบอีกกับท่านท่านหนึ่งนะคะ ที่อายุอ่อนที่สุดแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโอครับ เล่นเบสครับ
จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอบหาทาง
แล้วอยากจะฝากอะไรถึง นักฟังเพลงรุ่นใหม่บ้าง อยากให้มาฟังหรือว่าติดตามกันทางไหนอะไรเงี้ย
อะไรกับวงนั่งเล่นนิดนึง
ที่วงก็จะออกงานมาเรื่อยๆแหละครับทำเสร็จก็ออกมาให้ฟังทำเสร็จก็ออกมาให้ฟังก็คอยติดตามดูว่ามีอะไรใหม่
ได้ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะ ที่มาร่วมแชร์วันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่
ๆครับขอบคุณครับ
จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคนจะทนสอบหาทาง หาทาง จะวิ่งจะเดิน
ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดไป พี่ไอซ์มาแล้ว
โอเคขอโทษทีค่ะ คุณผู้ชมคะกำลังสนุกอยู่พอดีเลยค่ะแต่ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ยังไงดีคะพี่จอย
วันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเต็มอิ่มแน่ๆกับทริปพิเศษทริปนี้นะคะที่พี่จอยกับพี่ไอซ์เนี่ยพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกัน มาได้สัมผัสกับเหล่าโปรดิวเซอร์นะคะ ระดับเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่บุคคลเหล่านี้เนี่ยจะมาพบเจอกันด้วยเรื่องความบังเอิญ แต่ว่ามันเป็นเรียกว่า ตั้งใจเพื่อจะทำสิ่งนี้ร่วมกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะว่าหาทริปใหม่ๆทริปดีๆ เพื่อเอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูต่อไปในคราวหน้า แต่สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครที่สนใจดูรายการตรงนี้เนี่ยต้องดูได้ที่ไหนนะคะพี่ไอซ์
ช่องทางแรกนะคะ จานส้มนะคะ ช่องทีวีอารมณ์ดีค่ะ เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ออกอากาศวันพุธกับพฤหัสค่ะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ www.youtube.com/ wowamazing2010 ค่ะ ช่องทางสุดท้ายค่ะพี่จอย
ช่องทางสุดท้ายก็ต้องไปที่ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะที่ Wow Amazing 2010 นะคะ เข้ามาดูได้ในแฟนเพจของเรานะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่จอยกับพี่ไอซ์เนี่ยต้องขอไปฟังเพลงชิลๆข้างในร้านแล้วก็
ด้านในค่ะ
อินบรรยากาศก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ไปก่อนนะคะ แล้วอาทิตย์หน้ามาเจอกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนกัน
บ๊ายบายค่ะ
Wow Amazing ค่ะ
จะเคาะประตูจะสู้จะทน ไม่เหลือใครเลยสักคน
วาสนา